กษัตริย์ประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน ใครจะมีกษัตริย์คนไหนบ้างมาดูกัน วันจันทร์ กษัตริย์คาซิออน กษัตริย์แห่งนอมายา ผู้มีพลังควบคุมภาพลวงตา และจิตใต้สำนึก สามารถทำให้ศัตรูเห็นภาพหลอน เสียงกระซิบที่ทำให้รู้สึกถึงความหวาดกลัว และสงสัยตนเอง กษัตริย์นอมายามีความสามารถซ่อนเร้นกายให้หายไปจากสายตาได้ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหว และการโจมตีของเขาได้ วันอังคาร กษัตริย์ฟอแร็ก กษัตริย์แห่งเหล็กและคมมีดผู้ครองความเชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิด ด้วยชุดเกราะเหล็กกล้าที่สามารถเปลี่ยนเป็นคมมีดแหลมได้ในทุกทิศทาง เพียงแค่สั่งการ ชุดเกราะจะเปลี่ยนเป็นอาวุธทุกจุด โจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมดาบเหล็กยาวที่มีพลังทะลุทะลวงสูง วันพุธ กษัตริย์ซินวาดอร์กษัตริย์แห่งการชักจูง ผู้ที่มีความสามารถบังคับ และชักจูงจิตใจคนรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ กษัตริย์แห่งการชักจูงใช้เพียงเสียงและสายตาที่ดุดัน สามารถทำให้ทหารทั้งกองศัตรูหันหลังให้กับเจ้านายของตน และสาบานตนเป็นทหารรับใช้ในทันที บางครั้งการพูดเพียงไม่กี่คำสามารถทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ และหมดสิ้นกำลังใจ วันพฤหัสบดี กษัตริย์แดนโทริก กษัตริย์แห่งโลหิต ผู้ที่สามารถควบคุมเลือดของตนเอง และศัตรูในสนามรบได้ทุกหยด เลือดสามวันพฤหัสสามารถฟังต่อ EP 2 ต่อได้เลยครับ